ค่ะ พวกเรากุ๊บกิ๊บ ก็วันนี้เราจะมา React TREASURE WEB DRAMA EP 6 นะคะ ก็อาทิตย์ที่แล้วก็
มายไม่อยู่
หา ใช่ฉันไม่อยู่ ฉันไปเที่ยว
แล้วอาทิตย์นี้ เบนไม่อยู่
อาทิตย์หน้า
มิมไม่อยู่
มีไม่ คลิปที่แล้ว EP 5 เขาทิ้งปริศนาไว้ใช่ไหมแจฮยอกพูดปะ
อืม
ว่าจองอูกับ ฮารุโตะเหลืออยู่2คนในนั้น
แล้วจองวงก็สลบไป
ก็ ใช่ แล้วยังไงต่อ ก็มาดูกันเลยค่ะ
<laughs> ไม่ก็ทิ้งปริศนาไว้ไงว่าสรุปว่าใครทำจองอูผีที่แกล้งแจฮยองแน่เลยแกเชื่อฉัน ที่เป็นผีผมยาวๆ
ไม่แต่ตอนที่ฉันดูอะตอนที่ฉันดูแยกที่ไม่ดูกับพวกแกใช่ไหมก็คือ จองอูมันตกใจหาที่แจฮยองเอ้ยไม่ใช่ที่ฮารุโตะมาใกล้ๆมันก็เลยเป็นลม
ไม่หมายถึงตอนที่ทำจองอูล้มอ่ะ เออนั่นแหละมาดูกัน โอ้โหต้องเรียกรถพยาบาลเลยอะ
น่าจะช็อก
귀신이 진짜 있었어. 저도 괜찮아? 많이 놀랬지?
자, 자. 축제 다 끝났으니까 각자 기숙사로 들어가 빨리. 얼른! 이정이는 선생님 알아서 할 테니까 난 애들 좀 추스르고 들어가 있어.
네. 가자.
สงสารอ่ะ แกฮารุโตะดูเศร้ามาก
เศร้าจริง
뭐래? 어디 구라진 데는 없고 가벼운 뇌진탕이라는데 아직 말을 못한대. 충격이 커서 그렇다. 암튼 그만하긴 다행이야. 다행이라고? 지금 병원에 있는 게 너가 될 수도 있었어. 솔직히 이제 아무도 못 믿겠어. 지금 여기에도 있다는 거잖아. 정우를 그렇게 만든 놈이. 누구냐 진짜. 누구냐고? 너야?
너야? 아니면 대체 누군데?
น่า กลัว
그래서 이게 모이자고 한 거니까. 남은 우리 9명 이제 여기서 아무도 못 봐서야 돼. 아, 난 아니야. 난 아니야. 이거 봐. 굵은 소금을 가지고 다닐 수 있는 귀신은 세상에 없어. 나도 아니야. 내가 귀신이면 어떻게 유튜브를 하겠어? 아무도 안 보일 텐데. 알겠지만 난 반장이야.
ผีกี่ คน
귀신이라면 애초에 불가능했겠지. 그럼 나도 아니지. 내가 귀신이면 어떻게 여자친구 사귀겠어. 근데 여기 김준규 여자친구 본 사람 있어?
เอา แล้ว
그렇게 요란하게 살던 인생에서 이름도 하다못해 사진도 본 적이 없어. 애초에 여자친구라는
เอาแล้ว
เออมันก็สงสัย
เออจริง
없었던 거야. 사람에서 연막 치려고? 어?
เอาแล้ว
สงสัยกันเอง
내가 먼저 했어.
เออ
준규 여친. 그럼 된 거지? 아, 유신호 그리고 정우가 다칠 거 어떻게 알았어? 당분간은 조심해야 될 것 같아. 어? 어떤 위험들이 너를 괴롭힐 거야.
อ๋อนี่ดูดวง
อืม
그때 그 타로 카드. 야, 이것도 다 네 계획 아니야? 아니야. 나 아니잖아. 그치? 그럼
มึงเดี๋ยวชีน่ากลัว
정우한테 왜 그런 말 했어?
มันชีร้ายมากอะแม่
그냥 타로 보기도 했어. 누가 알아? 그것까지 다 계획이었을지. 그냥 솔직하게 인정해, 제발! 그렇게 알고 싶어?
เจยองต้องมาปกป้องแล้ว
อะไรวะ โอ้ยจะเฮล
증명해줘?
มาช่วยมาช่วย มาช่วยฮารุโตะหน่อย
아니, 이게 뭐야? 설마 무당들이 귀신 쫓을 때 쓰는다는. 맞아. 못 갚게 하는. 기다려.
โหเล่นแรงจัง
แรงมาก
하다 있게 될
เจยอกเร็ว
อืม
โอ้ เจยอกมาช่วยเร็ว
มันต้องมีคนสังเกตเดี๋ยวเรา
โอ้โหเจยอกไม่ช่วยหน่อยเหรอ
ดูช่วย
ในที่สุดอะ
뭐 하는 거야? 야, 폭력적이라서 한 거 아니야? 넌 지금 이 마당에 귀신 걱정을 하는 거야. 그럼 귀신이 우리한테 한댔어? 그럼 폭력적인 게 아니야? 맞아. 이게 다 그 귀신이 먼저 시작한 일이라고. 야, 근데 이러고도 네가 반장 자격 있어?
친구끼리 의심하게 만드는 게 반장이 할 짓이냐고. 그럼 너 왜 이렇게 반응해 뭐랬는데.
지 성적밖에 모르는 주제.
뭐?
그만하자, 오늘. 피곤하다.
โอ้ แม่ ฮารุโตะ
สงสารอ่ะ
โอ้ จิโอ้ย
아까 왜 그랬어? 너도 본 적 없잖아, 내.
ว่าแต่ว่าช่วย
อืมช่วย
이름? 야, 고마우면 진짜 보여주긴 해. 안 깼다?
บ้าบอ
จองอูอะรู้
หล่ออ่ะ
แต่ว่าจองอูอะรู้แล้วว่าทำตก
ระแวงเรา
โอ้โหมาเร็วขนาดนี้ หล่อจัง
นางเอายันออกปะ
เอาออกเปล่านะ
หล่ออ่ะ ไม่ได้เอาออกเว้ย แกฉันว่าเอาออก
나 좀 나갔다 올게. 학교에서 봐.
ไม่อาบน้ำหรอ
อาบแล้ว
อาบแล้ว เรื่องนี้ไม่อาบน้ำกันเลยเว้ย
นี่เห็นไหมนางเอาออก หล่ออ่ะ ไม่ขอได้ปะ
ไม่ให้ ฉันสงสารเขาอะมาขอโทษจองอู
อุ้ยเขาไปหาหมอ โอ้ยเขามาเยี่ยมจองอูหรือเปล่า
รู้สึกผิดแหละ ไม่กลัวเหมือนกันนะแก
왜? 이거 왜 올렸지?
ชัดเลย
ชิบหาย
ชัด
먹고 싶었나?
ชิบหาย
왜 갑자기 식은땀이 나? 괜찮아, 정우야. 어?
อ๋อคือมันมาแบบไม่คนอื่นเอ๊ะ
금방
เพราะคนอื่นไม่เห็นอยู่แล้ว
เออ
จองอูกลัว
มึงจองโอกูพี
미안해요, 저희야.
จริงเหรอฮารุโตะทำจริงเหรอ
날 같이 갈 생각은 없었어.
ก็ ฮารุโตะเนี่ยมาใกล้ไงมันก็โผล่หัว
อ๋อ
환자분 괜찮으세요? 환자분, 어머니 이거 언제부터 계셨죠? 이거 복부 좀 주세요. 환자분, 환자분, 환자분.
예. 아유, 저희 반은 그 뭐 그런 문제 없는 거 잘 아시잖아요. 예. 예, 알겠습니다, 어머니. 예, 들어가세요. 예. 일단 뭐 그 학교에는 뭐 우연히 생긴 해프닝이고 뭐 정우는 사고였다고 둘러댔어. 원래 뭐 니네 나이 때 뭐 학교에 귀신 있다고 얘기 지들끼리 얘기 만들고 뭐 무서워 그래. 뭐 나도 그랬고. 그래서 난 뭐 귀신이 뭐 이런 얘기 됐고. 내가 진짜 궁금한 거는 박정우야. 네. 정아, 박정우 교단에서 민 거 누구니? 야, 설마 우리 반에 뭐 왕따 뭐 이런 거 있는 거야?
그런 거 아니에요.
솔직히 말해. 정황이 임마 지금 어? 딱 누가 봐도 그렇잖아.
정말 아니에요. 별일 아니니까 신경 안 쓰셔도 돼요.
너 지금 얘기하기 싫다 이거지 지금? 응. 그래, 나가봐라.
OST ไว้ยแก อุ้ยเสียงฮารุโตะเหรอ เสียงใคร
너도 친구들한테 가고 싶구나.
เสียงจองอู เฮ้ยจีฮุนแกอะ
ต่อลูกเหรอ
<laughs>
또 언제 오지? 자, 아휴, 박정우 저거는 어떻게 하다가. 자, 60페이지 1번.
빨리 와. 빨리 빨리. 들킬까봐 걱정했는데 다행이다.
응, 그런 게.
그다음 A점에서
น่าโคตรเศร้าอ่ะ
จริง เป็นกูก็เศร้าอีไมาย
โอ้ แจฮยอกกูก็ตายแล้วอ่ะ แจฮยอกต้องทำอะไรสักอย่าง
จริง
네, 아버지. 알겠습니다.
เอาแล้วพี่สาว ใน teaser หรือเปล่า
ใช่ปะ ใช่เหรออ๋อที่โดยองได้ยิน
집 시간이 떠서 어떡하지?
ที่ขึ้นไปบนดาดฟ้า ไม่ใช่ใน teaser เรียกว่าอะไร เออ teaser ก็ได้ ไม่มีเงา
ไม่ปิดประตูด้วยนะ โอ้แล้วประตู
시간이 무슨 일 있어? 그냥.
너가 귀신이지?
ตรงมากที่ชอบคนแบบแจฮยอกอย่างเงี้ย
생길 것 같아. 됐어.
มึงโดยอง
แล้วมึงคิดว่าโดยองไปบอกคนอื่นไหมล่ะ บอกชัวร์
กูไม่รู้ว่าบอกไม่บอกแต่ต้องทำอะไรแน่นอนอ่ะ
บอกให้ โดยองร้ายอ่ะ
ใช่กูว่าได้
재혁아.
외로웠겠다. 누구한테 말도 못하고.
โอ้ย
이제 들키는 건 시간 문제야. 담임도 보러 왔으니까. 그 전에 네가 직접 말해. 널 믿어준 친구들이.
อ๋อแจฮยอกอยากให้บอกทุกคน
อืม โดยองโดยอง โอ้โหโอ้โหดูสายตาดิ
뭐야? 왜 이렇게 놀래? 왜? 왜는 무슨 어디 가냐? 야, 홍성준, 너 쟤 보여? 누구?
เริ่มแล้วอ่ะ
어디?
อืม
아, 뭐? 아, 진짜로 안 보여? 아무것도? 하지마. 무섭게 왜 그래?
เอาแล้วมึง เริ่มเลย
우리 반 귀신을 알아냈어.
มึงยามอ่ะยามอะไรอ่ะยามผมมาอีกแล้ว
이제 알게 할 래?
กูรู้ว่ากูนี้มา
아니면 내가 이거
ยาก
하루토?
อย่างนี้เหรอ
<laughs> แรงอ่ะ
하루토라고? 갑자기 왜 하루토인데? 내 손가락이 내가 직접 들었어.
그럼 그날 정우랑 둘이 학교에 남아있었던 이유가...
에이, 거짓말하지 마. 아니잖아, 진짜. 빨리 말해, 아니라고.
มึง
저 학생, 담임 선생님이 찾으시네요.
มึงยาม
ช่วย
어디가? 어디가?
언제까지 숨길 거야? 하루토!
비켜요. 이제 그만하자, 아들.
ดู
진짜 하루토 너야?
อะไรอ่ะพออะไรอ่ะถึงพออะไรมึงตาสีเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
ที่กูไปดู spoil มาไม่ใช่ spoil ที่กูเห็น TikTok มาคือรู้ว่าลุงดาวเป็นพ่อแค่นั้นแหละเหมือนไม่ใช่บอกไม่เหมือนฮารุโตะแบบเหมือนไม่กล้าบอกเพื่อนป่ะแบบถ้าบอกเพื่อนแล้วเพื่อนจะแบบไม่เป็นแบบเดิมแบบจะเปลี่ยนไปไม่มีใครมายุ่งที่เขาเปรียบเทียบกับมดอะ
อ๋อโอ้สุดเท่อ๋อที่เปรียบเทียบกับมดว่า
ดูจากปฏิกิริยาโดยองด้วยไง
มดก็อยากออกไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ แต่พ่อก็แบบสงสารลูกก็แบบว่าพ่อเธออะไรอย่างเงี้ยอย่าหลอกตัวเองอะไรประมาณนั้นป่ะ
ไอ้สัสแสดงว่าพ่อก็เป็นผีได้ตามที่เราคาดไว้เดะ
สรุปพ่อเป็นผีเหรอ
อ้าวก็ลุงยามอ่ะ
พ่อเป็นคนเปล่าไม่รู้
เพราะว่าหลายรอบแบบตั้งแต่เรื่องนกที่มาบินแล้วนางก็ไปทำอะไรทุกอย่าง
เนี่ยมันเริ่มจากการที่จะให้ยกไปประตูไง
แกโทษแจเหรอ
ถ้าจะยกไปประตู ก็คงไม่รู้
อ๋อแจยังไม่รอบคอบมึงกูว่าฮารุโตะไม่ได้ทำจองอูล้ม
ที่จองอูมา ไม่คือตอนแรกอ่ะ ฉันน่ะคิดมาตลอดว่าฮารุโตะเป็นคนทำทั้งหมดอีเรื่องบ้านผีสิงอะเพราะว่าเหมือนแบบรอบแรกที่คนเข้ามาใช่ไหมแล้วเขาบอกมันไม่น่ากลัวแล้วฮารุโตะก็คิดอยู่เห็นปะว่าแบบคิดว่าแบบทำยังไงก็เหมือนแบบตั้งใจหลอกจริงๆว่าให้มันน่ากลัวแล้วเหมือนแบบน่าจะเกิดอุบัติเหตุปะ ที่แบบจองอูก็เลย คิดอย่างนั้น
แต่ กูว่าที่ถ้าสมมติฮารุโตะเป็นคนทำแบบนั้นนะทำเพราะว่าจองฮวานพูดแน่เลยอะที่แบบทำไมผีห้องเราไม่ทำงาน
เออไง ใช่ไง ใช่แล้วก็เลยกูอะคิดไม่ตรงกับมึงเพราะมึงคิดว่ามีผีตัวหนึ่งที่แบบมาทำใช่ไหม
เออ อ้าวแล้วใครแกล้งใจไฮยอกอะ ที่เขียนสีปากกาสีแดงแล้วก็ผมยาวๆอะ
ให้น่ากลัวไงให้ดูกูก็ไม่รู้
กูเอาเรื่องผีที่แกล้งใจฮยอกกับเยดำตอนแรกๆเลยอะจำได้ปะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่จำได้
เอามาเกี่ยว เออนั่นแหละกูก็ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะเป็นไปได้ที่มึงบอกว่าเป็นอุบิเหตุ
เออ เออกูอะยังไม่ทันคิดอันนั้นเลย
ไม่รู้อ่ะกูปกป้องฮารุโตะมากฮารุโตะไม่ได้ท
เดี๋ยวนะแต่ใดๆคือเพิ่มบทให้อาซายิกูนิดนึง
ำก็มีแล้วไง EP 2อ่ะ
โอ้มึง ทีนี้กูแม่งไม่เห็นหน้าอาซายิเลยค่ะ
เห็นอยู่ข้างหลังใจเหรอ แม่ก็คือแบบว่าพีคมากเป็นพ่อ
คุณพ่อ
ก็
เออ
เออก็ make sense ดีที่แบบรู้สึกเกี่ยวข้องอะไรกับผีผีอะยาม
แต่ครั้งนี้คือเจดำเกี้ยวกาดมาก
ใช่มึงกูกลัวกูไม่รู้ทำไมเยดับเกี้ยวไก่ขนาดนั้น
แต่กู เออแบบสุดจะทนแล้วหรือเปล่า
กูว่าเออก็จริงเพราะว่า เยดำน่าจะโยงไปกับเกี่ยวกับตอนที่ผีมันแกล้งเรื่องเพลง demo อะแต่ฮารุโตะดูเอ้ยไม่ใช่จองอูดูกลัว เพราะนางมันกลัวผีอยู่แล้ว
เออ แต่ฮารุโตะรู้สึกผิด
มึงสายตามันเศร้าตั้งแต่ โดนหามเข้าไปใน
เออ
ambulance แล้วอะ
แต่ได้คือ EP นี้คือ
หรอ
แซ่คุณล็อกหล่อมาก
จีฮุนกับ จุนเกยูอ่ะ คือนางก็เพื่อนรักกันอ่ะอยู่ๆก็มาปกป้องจุนเกยูเนี่ยยังมีปริศนาชากีของจุนเกยูยังไม่เปิดเผยเพื่อนสงสัยเนี่ยเห็นปะ ไม่ใช่แค่เพื่อนกูก็สงสัยด้วย
ใช่
จำได้ป่ะที่กูส่งไปให้มึงดูในกลุ่มอ่ะ ที่แบบไอตอนจำได้ป่ะผีที่มาแกล้งใจฮยอกอะที่เป็นขีดสีแดงๆอะ
อืม
มันเริ่มด้วยลายเซ็นจีฮุนอะจำได้ปะ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วคือจีฮุนคำเนี้ยจีฮุนก็มาปกป้องจุนกยูเรื่องที่รักของจุนกยูจีฮุนเกี่ยวอะไรหรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยมีบทจีฮุนเลยขอให้เฉลยเรื่องชากีของจุนกยูสงสัยไม่ไหวแล้วอย่าปล่อยเบอร์แต่กูแบบอยากจะขอบคุณแจฮยอกจริงๆที่เอายันออกแบบเหมือนเห็นแก่มิตรภาพเพื่อน
ก็ไม่ได้ทำร้ายแบบไม่ได้ทำร้ายตัวเองไงแบบไม่ได้ทำร้ายแจฮยอกอะ
แต่ว่าผีที่แกล้งแจฮยอกบางทีแจฮยอกอาจจะคิดก็ได้ว่าเป็นฮารุโตะหรือเปล่า แต่เหมือนแจฮยอกเชื่อมากเลยแบบเชื่อใจฮารุโตะมาก
เออ ปีหน้าจะเป็นยังไง
เอาไม่ปิดไม่ปิดคลิป
อยากดูแล้ว ก็คือเมื่อไหร่อาทิตย์เนี้ยสงสารฮารุโตะก็คือแบบไม่ชอบโรยองเลยอะไม่ชอบส่วนตัว
ไรอีกคน
เหมือนใจส่วนตัว ยาเป็นพ่อของฮารุโตะ พ่ออาทิตย์หน้าก็
น่าจะเฉลยเพิ่ม
น่า น่าจะแบบเป็นความสัมพันธ์เพื่อนป้าที่แบบจะเชื่อใจไหมจะแบบ ตีออกห่างอะไรอย่างนี้ป้า
อ๋อหมายถึงถ้าเฉลยแล้วนะเป็นผีแล้ว
เอออาทิตย์หน้า น่าจะเป็นแบบนี้
อืม ชากีของจุนกยู
อยากรู้
ต้องเฉลย แล้วก็เรื่องผีที่แกล้งเยดำกับแจฮยอกตอนนั้นก็อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องเป็นยังไงใช่ฮารุโตะหรือเปล่า
อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอกัน EP ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ